เรื่องย่อละครเรื่องเมืองแก้วตอนที่ เจ็ด ออกอากาศวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ภวานีรับบทโดยปภาวดี ชาญสมร เห็นเพ็ญแข ซึ่งรับบทโดย ณหทัย พิจิตรา และลักษณา รับบทโดยกุ๊กกิ๊ก กชกร กำลังเตรียมแปลงโฉมเด็กนักเรียนชั้น มศสี่ เพื่อส่งลงประกวดนางงาม ภวานีกลัวว่าเด็กอาจจะเสียการเรียนและเสียคนหลังจากที่ประกวดนางงาม จึงได้ตัดสินใจเข้าไปพูดคุยให้นักเรียนคนนั้นตัดสินใจเรื่องลงประกวดนางงามอีกครั้ง ในขณะที่บนเขา นักสิทธิ์รับบทโดยหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ก็ต้องพยายามห้ามไม่ให้พ่อแม่และมะจา รับบทโดยชนกนันท์ เสนปิ่น ไปฆ่าปลัดสันติ ที่รับบทโดยพีรวัศ กุลนันท์วัฒน์ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นักสิทธิ์ตัดสินใจเข้าไปพบกับผู้ว่านรินทร์ที่รับบทโดยเพ็ญเพ็ชร เพ็ญกุลอีกครั้ง เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้แก่มะเว แต่จะสำเร็จหรือไม่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องเมืองแก้ว ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า ชมสดบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW